เกิดอะไรขึ้นกับกองทุน QQQ etf ขวัญใจชาว dime เรามาทำความรู้จักก่อนว่า QQQ ซึ่งเป็นหนึ่งใน ETF ที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีมูลค่าเกือบ 400 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เน้นลงทุนในหุ้นเทคโนโลยี และบริษัทเติบโตสูง 100 ตัวแรกของตลาด NASDAQ Invesco Capital Management ที่ดูแลกองทุนนี้ได้ประกาศเลื่อนการลงคะแนนของผู้ถือหุ้น หรือ Proxy Vote การโหวตครั้งสำคัญในวันที่ 24 ตุลาคม 2025 โดยมีใจความสำคัญคือ Invesco ให้ผู้ถือหุ้นอนุมัติการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของ QQQ จากเดิมที่เป็น Unit Investment Trust หรือ UIT เป็น Open End Fund หรือกองทุนเปิด ซึ่งจะทำให้ Invesco ได้รับการแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาการลงทุน และสามารถรับค่าธรรมเนียมการบริหารกองทุน หรือ Management Fee ที่คาดการณ์ว่ามีมูลค่าถึง 711 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี จากเดิม รายได้ส่วนใหญ่ตกอยู่กับผู้ให้บริการดัชนี หรือ NASDAQ และ Trustee Bank of New York Mellon โดยที่ Invesco ได้เสนอที่จะลดอัตราค่าใช้จ่ายรวม หรือ Expense Ratio ของ QQQ จากเดิม 0.20%ต่อปี เหลือ 0.18%ต่อปี หากการแปลงสภาพสำเร็จ แต่ก็มีความเสี่ยงทางด้านต่างๆ เช่น ความเสี่ยงด้านภาษี และการบริหารจัดการของกองทุน การใช้เครื่องมือบริหารจัดการใหม่ๆทำได้ไม่ดี อาจทำให้ผลตอบแทนของ QQQ ดีหรือแย่ลง ถ้าเทียบผลตอบแทนของดัชนี NASDAQ 100 และความเสี่ยงด้านความเชื่อมั่นที่ลดลง เพราะนักลงทุนมองว่าการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างนี้มีเป้าหมายหลักเพื่อผลประโยชน์ของ Invesco เองเป็นหลัก เพื่อนๆ คิดเห็นยังไงกับการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในครั้งนี้ คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ ฝากกด like and share ข่าวทันโลก by JJJ เพราะข่าวต่างในและต่างประเทศ เราจะรวมมาให้คุณฟังที่นี่ด้วยนะครับ